สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Short News ข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานี้นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของเรา นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้ววัดทุกวัดหมู่บ้านทุกหมู่บ้านก็จะได้มีการจัดให้ทำบุญในช่วงเช้าฟังธรรมรักษาศีล และที่วัดผู้น้อยแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ โดยท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ร่วมกับชาวบ้านผู้น้อย ก็ได้มีการจัดให้ทำบุญกันตามประเพณี ที่ได้สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ และการทำบุญในวันนี้นะคะ ชาวบ้านผู้น้อย ซึ่งถือได้ว่าชาวบ้านที่ได้อาศัยอยู่ที่บ้านผู้น้อยแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางป่า ทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้จริงๆนั้น อาศัยอยู่ไม่มากเท่าไหร่ โดยเฉพาะท่านพระครูประภัสธรรมทิน เมื่อเห็นชาวบ้านและคนงานออกมาร่วมกันทำบุญ เห็นถึงความสามัคคีแล้ว ท่านจึงได้กล่าวถึงความสำคัญในวันเข้าพรรษา และความรู้สึกในใจ เมื่อท่านได้เห็นชาวบ้านได้ออกมาร่วมกันทำบุญในวันนี้ ถึงแม้ว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่จะมีจำนวนไม่มากแต่สิ่งที่ทุกคนได้มากในวันนี้นั่นก็คือความสุขใจค่ะ ดังนั้นแล้วท่านพระครูประภัสธรรมทินจึงได้กล่าวถึงความสำคัญและความรู้สึกในใจดังนี้ค่ะ
จะขออนุโมทนาบุญกับโยมทุกๆคนนะฮะที่ได้มาร่วมกัน ทำบุญในวันนี้เพราะวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกหนึ่งวัน เป็นวันอาสาฬหบูชานะฮะทุกคนก็ได้พร้อมเพรียงกันมาทำบุญในวันนี้ขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งนะฮะ นี่นะฮะบุญกุศลที่เรามาทำในวันนี้ มันก็เกิดขึ้นกับตัวเราเองนะฮะอาศัยใครไม่ได้เรื่องบุญเนี่ย มันเป็นเรื่องเฉพาะตัว เราได้มาทำบุญในวันนี้เราก็มีความสุขความสุขกายสุขใจที่เราได้มากระทำความดีร่วมกันอีกหนึ่งวันนะฮะบุญเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไป พึ่งพาอาศัยใครได้นะฮะ นี่ที่เราเกิดมาเนี่ยที่มานั่งกันอยู่เนี่ย เราก็ไม่เหมือนกันแม้แต่คนเดียวไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันอยู่ในสังสารวัฏนะเวียนว่ายตายเกิดตลอดเวลา ในชาตินี้เราเกิดมาเนี่ยก็เป็นผลบุญในอดีตชาติก็ส่งผลให้เราเนี่ยมาเกิดเป็นมนุษย์ได้มารับในสิ่งที่ดีที่งามที่เราได้สั่งสมไว้ในอดีตชาตินะเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นบุญเสริมเติมต่อในเมื่อเรามีบุญเก่ามาแล้วเราก็มาทำบุญใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนี่ยมันก็จะส่งผลข้ามภพข้ามชาติไปให้เราเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่อยู่ ในเขตวัดผู้น้อยเนี่ยถือว่ามีบุญที่สุดแล้วฮะเพราะว่า หลวงปู่แบนเนี่ยท่านได้มาสร้างวัดนี้ให้พวกเราได้มีที่พึ่งพาอาศัยนะด้วยทานศีลภาวนานะที่เราได้มากระทำกันในวันนี้ใช่ไหมมันเป็นบุญที่เราต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะฮะหลวงปู่เนี่ย เราคิดที่ว่าท่านเป็นคนที่ไหน ท่านก็มาสร้างวัดวาอารามไว้ที่นี่ให้พวกเราได้กราบไหว้บูชาเนี่ย เพราะฉะนั้นบุญคุณทั้งหลายเนี่ย เราไม่สามารถจะลืมท่านได้ ก็เหมือนกับอาตมาเหมือนกันฮะครั้งแรกมาอยู่ก็ มาอาศัยวัดนี้อยู่ก็ด้วยบุญบารมีของหลวงปู่ แล้วก็ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ บิณฑบาตไป รับอาหารจากโยมเนี่ยก็ไม่เคยลืมนะฮะไม่เคยลืมเพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยกันเนี่ยก็อยากจะให้ขอมีมีความสามัคคีแบบเนี้ยนะฮะมีงานวัดวาอารามก็มาร่วมกันณวันนี้วัดผู้น้อยเนี่ย ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยเป็นวัดบ้านๆเหมือนพี่น้องกันอยู่ด้วยกันเนี่ยมีความสุขนะฮะเพราะว่าอะไรไหมฮะที่พูดว่าวัดบ้านๆเพราะว่าตอนนี้วัดผู้น้อยเนี่ยเอาชาวบ้านมารวมกันหมดแล้วตรงนี้ที่วัดผู้น้อยเนี่ยแต่พอจะมีวันนี้มาได้นะฮะมันก็มีอุปสรรคมากมายนักหนาครับแต่ว่าทุกคนไม่เคยย่อท้อเลย แม้กระทั่งพระหรือโยมอยู่กันมาเนี่ยทุกวันนี้ล้วนแต่มีความผาสุกทั้งนั้นเลยชาวบ้านก็ได้รับอานิสงส์แห่งบุญแห่งกุศลที่เราได้มาทำไว้อันนี้มันก็ตอบสนองเมื่อก่อนนี้หลายๆคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้อย่างพวกโยมอ่อนโยมลิ้มหรือว่า โยมปุ๊หรือใครนะที่มาอยู่กันเนี่ยอาตมามาอยู่กับหลวงปู่ก็จะเล่าให้ฟังว่าทำศาลาหลังนี้ก็คนไหนมาช่วยมาอะไรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง เราอยู่กับหลวงปู่ช่วงที่ท่านจะใกล้มรณภาพแล้วนะสามปีสามปีกว่าที่อุปถากหลวงปู่อยู่เนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลก็อยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้น คนแก่เนี่ยคนคนแก่เนี่ยที่ใกล้จะตายหรือใกล้จะมรณภาพเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็พยายามที่จะถ่ายทอดออกมาให้อีกคนหนึ่งคนหนึ่งทราบเพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านมรณภาพไปแล้วหรือตายไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรที่อยู่ในความทรงจำแล้วทีนี้บังเอิญอาตมามาอยู่ในช่วงนั้นก็เหมือนได้อยู่ใกล้ชิดกับท่านมากทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะออกมาจากท่านเหมือนท่านก็พยายามที่จะบ่งบอกให้ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งรู้ได้ทราบและให้ได้จำฝังใจไว้ว่าเมื่อก่อนเนี้ยยุคต้นๆเนี้ยมีใครมาบ้างมาช่วยทำวัดวาอารามเนี่ยเพราะนั้นอาตมาถึง ระลึกนึกถึงไว้ในใจตลอดเลยสำหรับญาติโยมที่วัดผู้น้อยเนี่ยกับทุกวันนี้วัดผู้น้อยเมื่อกี้อาตมาขอย้อนไปนิดที่บอกว่ามันไม่ใช่ธรรมดาแล้วที่ไหนก็กล่าวฝันถึงแต่วัดผู้น้อยนะฮะทั้งทั้งพระทั้งโยมทั้ง สิ่งที่หลวงปู่ได้ทำไว้คือแม่ตะเคียนทองหรือเรือแม่ตะเคียนทองแล้วเนี่ยฉะนั้นวันนี้ที่อยากจะพูดเนี่ยเป็นพรรษาที่ยี่สิบแล้วที่อาตมามาอยู่ที่นี่เราคลุกคลีกันมา เราอยู่ด้วยกันมาในยี่สิบกว่าปีเนี่ย มันเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแล้วมันไม่ใช่ผู้มาเยี่ยมเยียนนะฮะคนเราเนี่ยมีบ้าน มีอาคาร มีสถานที่อยู่นั่นเหมือนวิมานของเราเสร็จแล้วมีเพื่อนฝูงมาหามาเยี่ยมเยียนแล้วก็ไปจากเราอย่างน้อยก็ไม่เกินเจ็ดวัน แต่เราเนี่ยอยู่กันมายี่สิบปีเนี่ยมันเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน ไม่รู้ใครจะคิดเหมือนอาตมาหรือเปล่านะอาตมาคิดอย่างนี้นะคิดว่าเราเนี่ยเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันมีอะไรก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันต้องบอกกันนี่มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับพวกเรา แล้วก็ที่พูดว่าวัดผู้น้อยไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ยเพราะทุกคนก็กล่าวฝันถึงทุกคนก็อยากจะมาที่นี่ในเมื่อมาแล้วเนี่ย พวกเราเป็นชาวบ้านวัดผู้น้อยเป็นครอบครัวเดียวกับวัดผู้น้อยก็อยากจะขอฝากไว้ว่าให้ต้อนรับเขาให้ดีด้วยคำพูดคำจาที่ดีนะฮะขอฝากไว้เพราะว่าอาตมาอยู่เนี่ยเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยมันรับเรื่องหลายๆเรื่องเยอะแยะหมดออกไปเพื่อจะให้อะไร ให้ชุมชนของเราเนี่ย เรามันเป็นคนบ้านนอก อยู่ไกลความเจริญทำยังไงจะให้ความเจริญเข้ามาหาเราได้ก็เลยตั้งกฎขึ้นมาว่าขอให้โยมมารับเรืออย่างวันเสาร์เนี่ยขอให้มาวันศุกร์ตอนห้าโมงเย็นมาจองเมื่อเขามาจองแล้วเนี่ยห้าโมงเย็นเนี่ยเขาก็ไปไหนไม่ได้แรกๆคุณเห็นไหมฮะคนจะนอนในวัดเต็มหมดเลยแต่คนมันมีปัญญา เริ่มทำร้านค้าเริ่มทำที่พักเริ่มรู้จักทำมาหากินและเริ่มมีปัญญาขึ้นเมื่อ ทางวัดทำให้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ด้วยใครมาก็ต้อนรับเขาด้วยดีพูดด้วยวาจาที่ดีและผลตอบแทนนั้นมันก็จะกลับมาหาพวกเรานั่นเองไม่ได้ไปไหนเลยเมื่อมาจองเรือห้าโมงเย็น ก็นอนที่วัดนอนรีสอร์ทหรือว่าต้องออกไปหาอาหารทานมันก็ได้พูดได้คุยกันพอได้พูดได้คุยปุ๊บมันก็เหมือนพี่น้องกันเหมือนบ้านๆเหมือนจิตใจที่มันยังระลึกนึกถึงกันอยู่บางทีอยู่บ้านอะไม่รู้จะไปไหนไม่อยากมาวัดแต่นึกถึงคนคนหนึ่งที่อยู่ที่วัดเนี่ยเพราะเขาดีเหลือเกินแม่ค้าคนนั้นดีเหลือเกินเออไอที่พักตรงนั้นดีเหลือเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความผูกพันระหว่างโยมที่มาวัดผู้น้อยและระหว่างโยมวัดผู้น้อยและระหว่างพระที่วัดผู้น้อยเพราะฉะนั้นก็อยากขอฝากโยมไว้ด้วย จะบอกกับโยมว่าคนเรานั้น เมื่ออยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยมันต้องมีการเสียสละมีการให้เนี่ยมันต้องมีอาตมาเนี่ยเคยคิดว่าสมมุติว่ามีงานบุญที่ไหนเราจะไปทำบุญเราก็เอากลุ่มของวัดผู้น้อยเราไปในชุมชนของเราไปเนี่ยคือการอยากชักชวนให้ไปทำบุญกัน คือความรู้สึกในใจนะที่เปิดเผยวันนี้นะครับ เมื่อมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็อยากจะให้เป็นความสามัคคีกันดูแลซึ่งกันและกันนะไม่ใช่อยู่ด้วยกันไปอิจฉากันไปอะไรกันความสุขมันก็ไม่เกิดกับตัวเรานะคนที่อิจฉาคนเนี่ยมันไม่ได้มีความสุขใจมันรุ่มร้อนตลอดเวลาแต่คนที่ มองอะไรไปในด้านที่มันเป็นคุณงามความดีเนี่ยจิตใจมันชุ่มฉ่ำเย็นสบายมา ค้าขายก็ยิ้มแย้มแจ่มใส มองเข้ามาในวัดก็มีความสุขแล้วก็พร้อมกับนั้นเนี่ยเราก็จะต้องช่วยกันดูแลวัดด้วย วัดเราเนี่ยเห็นไหมว่า หลายๆอย่างที่มีค่าอยู่ก็มากมายนักหนาเนี่ยช่วยกันเป็นหูเป็นตาอะไรที่จะมา ทำให้กับทางวัดเราต้องเสียหายทำให้กับวัดของเราเนี่ยต้องหมดเปลืองไปสิ้นเปลืองไปกับสิ่งต่างๆเนี่ย เราก็พยายามช่วยกันทำให้มันเกิดประโยชน์เกิดประโยชน์นั้นเกิดประโยชน์อย่างไรวัดวาอารามก็ไม่ต้องไปเสียหายอะไรแล้วเราก็มีความสุขด้วยเพราะว่าด้วยช่วยช่วยกันจรรโลงพุทธศาสนาไว้ด้วยจิตใจที่ดีงามเนี่ยก็จะขอฝากคุณโยมไว้ด้วยนะฮะปีนี้ พระที่จำพรรษา ในวัดผู้น้อยก็มีทั้งหมดเนี่ยสิบเก้ารูปด้วยกัน ท่านก็มีจิตใจที่อยากอยู่วัดผู้น้อยมาช่วยงานกันเพราะก็เห็นว่าพระอาจารย์มีภาระเยอะไม่ได้หยุดได้หย่อนการเป็นพระเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายโยมเพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้ว่าเราจะทำบุญทุกวันวันพระนะครับมีโอกาสก็มาร่วมกันทำบุญเพื่อมาดูแลท่านบ้างช่วยกัน ให้กำลังใจท่านนะ บางทีเหนื่อยกันก็เห็นรอยยิ้มเห็นโยมมีความสุขก็มันก็มีกำลังใจที่จะอยู่ร่วมกันต่อไปทำงานให้ซึ่งกันและกันเพราะวัดกับบ้านเนี่ยมันต้องผลัดกันอาศัยแล้วบางทีวัดอาศัยบ้านบ้างบ้านก็อาศัยวัดบ้างเนี่ยฮะก็อาศัยซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะฮะแล้วก็จะมีบอกข่าวอีกงานหนึ่งวัดเราเนี่ยก็จะมีงานอีกครั้งหนึ่งงานใหญ่ฮะก็วันที่ก่อนวันแม่นะฮะวันที่แปด เก้า สิงหาเนี่ยฮะวันที่แปดกับวันที่เก้าก็จะมีงานประชุมแล้วก็งานศีลห้าเป็นมติของทางพระผู้ใหญ่ทางมสนะฮะมหาเถรสมาคมให้ต้องจัดงานขึ้นในจังหวัดลพบุรีแล้วก็ทางคณะสงฆ์ก็เห็นว่าวัดผู้น้อยเนี่ยควรจะมาจัดที่นี่นะมันมีความเหมาะสมเมื่อมาจัดแล้วเนี่ยภาระของวัดผู้น้อยเนี่ยก็คือจะต้องทำอาหารเลี้ยงนะครั้งนี้สองวันเลยทุกทุกทุกครั้งเคยวันเดียวใช่ไหมครั้งนี้สองวันเลยครับพระทั้งจังหวัดลพบุรีแล้วก็หน่วยงานอบตอีกมาที่นี่หมดเลย ก็จะมีคนมาเยอะมาค้ามาขายมาอะไรกันเอานำสินค้าที่ทำขึ้นมาในอบตเนี่ยอะไรเป็นเรื่องของสัมมาอาชีพเนี่ยแล้วก็เรื่องของศีลห้าด้วยเอามา มารวมกันทีนี้ก็จะมีพระมาทั้งจังหวัดลพบุรีเลย ครั้งนี้ก็คาดว่าเลี้ยงอาหารก็ประมาณวันละสองร้อยโต๊ะวันละสองร้อยโต๊ะนี่ก็ใครที่จะมาช่วยกันได้ก็มาแกงกันมาคนละหม้อบ้างอะไรบ้างก็มาช่วยกันฝากกับคุณโยมไว้ด้วยทุกคนนะในกลุ่มของทั้งทั้งที่เห็นหน้ากันทุกวันเนี่ยมันไม่แสดงออกน้ำใจกันมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ยังเหมือนแม่ค้าบางกลุ่มแม่ค้าหน้าวัดเนี่ยก็ควรจะรวมกันมาสักอย่างหนึ่งเออช่วยกันนะช่วยงานคณะสงฆ์นะช่วยพระอาจารย์ท่านเนี่ยเห็นหน้ามันก็ชื่นใจเอากลุ่มรีสอร์ทกลุ่มรีสอร์ทคุณก็คิดกันมา เออจะเอาอะไรมาช่วยเหลือหลวงพ่อเอาอะไรมาช่วยเหลือพระอาจารย์ แล้วก็ได้เป็นบุญด้วยเนี่ยกลุ่มรีสอร์ท หลายๆอย่างหลายๆกลุ่มที่มาอยู่กันตรงนี้ก็ช่วยกันมันเป็นพลังใช่ไหมที่แข็งขันขึ้นมาเนี่ย แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าวัดจัดงานครั้งไม่มีเลยคนบ้านเราแล้วเราจะมาทำให้กันเพื่ออะไร จะมาอยู่กันเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้นะฮะเนี่ยตรงนี้ฝากไว้ว่าให้ให้คิดกันเองให้ช่วยเหลือกันมามาทำงานร่วมกันมามีบุญร่วมกันเนี่ยสำคัญนะมันเป็นกำลังใจที่จะให้ให้กันเพราะฉะนั้นก็ขอฝากกับคุณโยมไว้ด้วยนะวันที่แปดกับวันที่เก้า มีงานบุญครั้งไรอาตมาก็คงต้องบอกเพื่อให้มันเป็นความสามัคคีที่แท้จริงที่มันออกมาจากใจนะฮะมันก็มีทำด้วยใจทำด้วยเพราะว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็มีนะแต่คนเนี่ยมันต้องฝึกครับหลวงปู่ท่านสอนไว้เสมอว่า ถ้าเราไม่ฝึกทำบุญแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ทำไปเรื่อยครับถ้าเราค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นอ่าเป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยของเรา แล้วมันจะส่งผลไปถึงลูกหลานแล้วด้วยยังจำได้สมัยก่อนที่หลวงปู่ท่านเป็นหมอดูเนี่ยโยมมาดูมาดูบอกว่าลูกคนโตจะเลี้ยงฉันได้ไหมลูกคนเล็กจะเลี้ยงฉันได้ไหมคนโน้นคนนี้จะเลี้ยงฉันได้ไหมอ่ะหลวงปู่ท่านก็ถามย้อนว่าแล้วก็เราเคยเลี้ยงพ่อแม่เราไหมล่ะเราเคยทำอย่างนี้ไหมล่ะถ้าทำลูกหลานมันก็ทำตามนะฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยเรื่องการบุญการกุศลเนี่ยสำคัญนะเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยทำให้เราอยู่กันได้อยู่ร่วมกันได้ยังมีความสุขนะครับเพราะโดยการทำบุญบริจาคทานนี่นะฮะสำคัญที่สุดอ้าววันนี้ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับคุณโยมทุกคนนะฮะ กิจกรรมของทางวัดเรื่องงานของทางวัดให้ได้ทราบแล้วก็ก็ฝากไว้ในความคิดด้วยนะช่วยกันคิดขึ้นมานะฮะไปก็ขอให้โยมตั้งใจรับพรนะเดี๋ยวก็ทานข้าวกันก่อนรับพรเสร็จแล้วก็ทานข้าวก่อนนะโยมนะ
หลังจากเข้าพรรษาแล้วเป็นธรรมเนียมปฏิบัติประจำทุกๆปีของคณะสงฆ์ทุกจังหวัดทุกอำเภอที่จะต้องประกอบพิธีทำวัดถวายสักการะแด่พระผู้ใหญ่ผู้เป็นอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ที่มีพรรษามากกว่าดังนั้นที่อำเภอหนองม่วงก็เช่นเดียวกันท่านพระครูประภัสธรรมทินเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยจังหวัดลพบุรีได้นำพระสังฆาธิการทุกวัดในเขตหนองม่วงซึ่งเป็นเขตการปกครองของท่านพระครูประภัสธรรมทินเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงได้นำพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดทำวัดถวายสักการะพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีต่อมาในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการอบรมพระนวกะภูมิคณะสงฆ์อำเภอหนองม่วงทั้งหมดที่หอประชุมจันทสโรวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีโดยมีพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีประธานในพิธีจากนั้นคณะสงฆ์อำเภอหนองม่วงทั้งหมดทำวัดถวายสักการะพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลในเขตอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีต่อจากนั้นเป็นพิธีเปิดการอบรมพระนวกะ โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เมตตาถวายความรู้เกี่ยวกับพระวินัย และยังเป็นกำลังใจให้กับพระภิกษุสงฆ์ผู้บวชใหม่ ที่เราเรียกว่าพระนวกะอีกด้วย นวกะ แปลว่าผู้ใหม่ ผู้บวชใหม่ จึงเรียกว่าพระนวกะ ในพระวินัยหมายถึง พระภิกษุผู้มีพรรษายังไม่ครบห้าพรรษา จึงยังต้องอยู่ในความปกครอง ดูแลของพระอุปัชฌาย์ซึ่งพระวินัยเรียกว่ายังต้องถือนิสัยอยู่ พระนวกะมีระเบียบว่าต้องศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยเพื่อรักษาตนทุกรูปที่เข้ามาครองเพศบรรพชิต ดังนั้นการอบรมพระนวกะในครั้งนี้ ท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย จึงได้นำเจ้าอาวาสเจ้าคณะผู้ปกครองในเขตอำเภอหนองม่วง มาเป็นพระวิทยากร มาบรรยายถวายความรู้ให้กับพระนวกะในเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับข้อวัดปฏิบัติให้เหมาะสมในเพศบรรพชิต และเรื่องพระวินัยอาบัติต่างๆ ที่พระนวกะควรรู้ สรุปการถวายความรู้ให้กับพระนวกะในวันนี้ มุ่งเน้นในเรื่องราวของพระวินัย การสำรวม กายวาจาใจ ให้เหมาะสม เรียกว่าอินทรีย์สังวร ซึ่งพระพุทธองค์ทรงเน้นมากในเรื่องนี้ ให้รู้จักใช้อินทรีย์หมายถึง ให้ดูให้ฟังอย่างมีสติ มิให้อกุศลธรรมเข้ามาครอบงำจิตใจ เมื่อรับรู้อย่างมีสติแล้ว ก็พิจารณาด้วยปัญญา จัดเป็นการศึกษาเบื้องต้น อยู่ในขั้นศีล และเป็นศีลเบื้องต้นนั่นเอง นอกเหนือจากนี้แล้ว ยังเน้นในเรื่องราวของความสามัคคีในหมู่สงฆ์อีกด้วย เมื่อการบรรยายอบรมพระนวกะจบสิ้น ท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย จึงได้กล่าวปิดงานการอบรมพระนวกะในครั้งนี้ ท่านได้กล่าวฝากพระภิกษุสงฆ์ทุกรูป ให้ช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนา ให้ความเคารพพระธรรมวินัยในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ดังนั้นจึงฝากให้พระนวกะทุกรูปได้สนใจในการเรียนการสอนพระวินัย และยังกล่าวพร้อมให้การสนับสนุนในทุกๆด้านเกี่ยวกับเรื่องราวของการศึกษา ทุกภาควิชา มิว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ คอมพิวเตอร์ หรือวิชากฎหมายที่พระควรรู้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกด้วย เมื่อกล่าวปิดงานจบเรียบร้อยแล้ว จากนั้น ท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย จึงได้มอบหนังสือนักธรรมตรี นักธรรมโทให้กับพระนวกะทุกรูป ไว้ศึกษาหาความรู้ในการที่จะเตรียมตัวสอบ เพื่อเป็นการช่วยกันรักษาพระธรรมคำสอนให้อยู่คู่พระพุทธศาสนาสืบต่อไปอีกด้วย ค่ะและนี่ก็ถือได้ว่าเป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศของวัดผู้น้อยในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานั่นเองค่ะดังนั้นแล้วนะคะหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆมีผู้คนอยู่จำนวนไม่มากเท่าไหร่แต่สิ่งที่เราได้มากนั่นก็คือมากด้วยความสุขใจที่ได้รับในเทศกาลวันเข้าพรรษาในปีนี้ค่ะคุณผู้ชมจะติดตามเรื่องราวดีๆนี้ได้ในรายการที่นี่เศรษฐีเรือทองหรือว่าข่าวด่วนช็อตนิวของมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ